และที่นี่ก็คือหุบป่าตาด
ด้านนี้เลย
ชำระค่าธรรมเนียมคนละเท่าไหร่คะ
คนละ30 บาท
30 บาทจ้า ชำระก่อนเข้า
อ๋อเชื่อผม
เราจะได้ไฟฉาย2 กระบอกนะคะ
ผมเชื่อพี่หรอกครับเดี๋ยวจะหาว่าเกะกะ
แล้วก็ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเรียบร้อยแล้ว มากัน3 คนจ้า
หุบป่าตาดนะคะ อยู่ตำบลทุ่งนางงาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติค่ะ และก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวโดยไม่ขาดสายเลยนะคะ เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ตามพี่มาเลยจ้า
น่ามีคนนำจ้า
ตามมาเลยนะครับผม
อุโมงค์นี้นะคะ ระยะทางประมาณ 60 เมตรค่ะ เป็นอุโมงค์ถ้ำมืดมิด และเราก็กำลังจะเดินลอดผ่านอุโมงค์แห่งกาลเวลานะคะ
ออกมาแล้วจ้า ระวังหินร่วง
พอเราเดินลอดผ่านอุโมงค์ออกมานะคะ บรรยากาศด้านนอกก็เราเป็นอีกยุคหนึ่งเลยค่ะ ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์โบราณค่ะ และที่นี่นะคะ ก็เคยได้รับเลือกให้เป็น Unseen Thailand มาแล้วค่ะ
พักได้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครเดินมาเหนื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้กดเลย
โอเค
ตรงนี้จะเป็นหินยอกหินงอกหินย้อยนะคะ สวยมาก
หุบป่าตาดนะคะ เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ค่ะ เป็นโลกดึกดำบรรพ์ในจังหวัดอุทัยธานี โถงถ้ำหินปูนที่มีอายุกว่า 200 ล้านปี แหล่งรวมพืชพันธุ์ยุคโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา และที่สำคัญนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะแวะเวียนเข้ามาดูกิ้งกือสีชมพูค่ะ แต่หนูนาหายังไงก็หาไม่เจอนะคะ แต่อย่าไปจับมันเลยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ากิ้งกือสีชมพูมีไซยาไนด์อ่อนๆด้วยค่ะ
หลวงพ่อทองหยด
และก่อนกลับบ้านนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาไหว้หลวงพ่อทองหยดด้วยค่ะ วันนี้หนูนาต้องลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องหนูนาพาเมินด้วยนะคะ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดว่าหนูนาจะพาไปเที่ยวไหน ก่อนกลับก็อย่าลืมซื้อของฝากด้วยนะจ๊ะ ลุงใจดีมากเลยค่ะ บ๊ายบาย